สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับครูเจญ่าอีกแล้วนะคะ ในคลิปใหม่นี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวที่เป็นภาคต่อนะคะ โดยการใช้ past continuous tense เข้ามาร่วมด้วย นักเรียนจำได้กันไหมเอ่ยคะว่า past continuous tense ใช้ยังไงนะคะ ก็คือใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตกำลังกระทำอยู่นั่นเอง ส่วนในบทเรียนนี้นะคะ เราจะเพิ่มสถานที่เข้ามาด้วย เช่น จะบอกว่า yesterday I was shopping at the mall เมื่อวานนี้นะคะ ฉันไปช้อปปิ้งไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้านั่นเองนะคะ เราจะเอาสถานที่นะคะเข้ามาด้วยในประโยคค่ะ คำกริยาในข้อ A นะคะ learn the words ในหน้า ยี่สิบหก นี้นะคะ จะเป็นคำกริยาที่เติม ing และมีคำนามต่อท้ายมาด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มนะคะ ความเข้าใจในรูปประโยคและรูปภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปฟัง ซี ดี กันเลยนะคะ
Let's learn more. A. Learn the words. Number one.
Buying sneakers.
Number two.
Mailing a package.
Number three.
Playing catch.
Number four.
Watching D V Ds.
Number five.
Borrowing books.
Number six.
Surfing the internet.
ค่ะนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ในข้อ A กันใหม่นะคะ Learn the words นะคะ ข้อ หนึ่ง buying sneakers ก็คือแปลว่ากำลังซื้อรองเท้าผ้าใบ สอง mailing a package นะคะกำลังส่งพัสดุ สาม playing catch นะคะกำลังเล่นโยนจับ ข้อ สี่ watching D V Ds นะคะกำลังดู ดี วี ดี ข้อ ห้า borrowing books นะคะกำลังยืมหนังสือ ข้อ หก surfing the internet นะคะกำลังค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ไม่ใช่กำลังเล่นเซิร์ฟอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะคะเด็กๆ ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในข้อ B เลยนะคะ ask and answer นะคะ เด็กสี่คนนี้เขาไปทำกิจกรรมอะไรกันนะคะ ที่ไหนนะคะ แต่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเด็กแต่ละคนอยู่ที่ไหนและกำลังทำอะไรกันอยู่ค่ะ ไปเลยค่ะ
Ask and answer.
It's Sunday. The children met in the park again this afternoon. Where were they this morning? What were they doing there?
Where was Andy this morning?
He was at home.
What was he doing there?
He was watching D V Ds.
Number one.
Where was Andy this morning? He was at home. What was he doing there? He was watching D V Ds.
Number two.
Where was Jenny this morning?
She was at the mall.
What was she doing there?
She was buying sneakers.
Number three.
Where was Scott this morning? He was at the library. What was he doing there? He was borrowing books.
Number four.
Where was Kate this morning?
She was at the park.
What was she doing there?
She was playing catch.
เรามาดูคำแปลกันในแต่ละข้อเลยนะคะ ข้อ หนึ่ง ถามว่า Where was Andy this morning? ตอนเช้า Andy อยู่ที่ไหน เขาตอบว่า He was at home. เขาอยู่ที่บ้านค่ะ ประโยคต่อมานะคะ ถามว่า Where was he doing there? อยู่ที่นั่นน่ะเขาทำอะไร ก็ตอบว่า He was watching D V D เขากำลังดู ดี วี ดี อยู่ค่ะ ต่อมานะคะในข้อที่ สอง ถามว่า Where was Jenny this morning? ตอนเช้าเนี่ยเจนนี่อยู่ที่ไหน ก็ตอบว่า she was at the mall นะคะหล่อนอยู่ที่ห้างสรรพสินค้า และเขาก็ถามต่ออีกว่า what was he ขอโทษค่ะ what was she doing there? She was buying sneakers นะคะ อยู่ที่นั่นน่ะหล่อนกำลังทำอะไรนะคะ ก็ตอบว่าหล่อนเนี่ยกำลังซื้อรองเท้าผ้าใบ ข้อ สาม ถามว่า Where was Scott this morning? ตอนเช้า Scott อยู่ที่ไหน ตอบว่า he was at the library เขาอยู่ที่ห้องสมุดนั้น และเขาก็ถามต่อว่า what was he doing there? อยู่ที่นั่นเขากำลังทำอะไรอยู่ He was borrowing books นะคะ เขากำลังยืมหนังสือค่ะ ข้อ สี่ ถามว่า Where was Kate this morning? ตอนเช้าเคทอยู่ที่ไหนนะคะ ตอบว่า she was at the park นะคะ หล่อนอยู่ที่สวนสาธารณะ แล้วเขาก็ถามต่ออีกว่า what was she doing there? นะคะ หล่อนกำลังทำอะไรที่อยู่ที่นั่น She was playing catch หล่อนกำลังเล่นโยนจับกันอยู่ค่ะ ในข้อ B นี้นะคะจะเป็นการถามถึงสถานที่นะคะ รวมถึงกริยาที่กำลังกระทำอยู่แต่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนั่นเองนะคะ ในส่วนของข้อ B ask and answer นี้นะคะครูเจญ่าก็ขอให้ทำเป็นการบ้านของสัปดาห์นี้ด้วยนะคะเด็กๆ ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในข้อ A นะคะ Let's read ในหน้า ยี่สิบแปด กันเลยนะคะ ในหน้า ยี่สิบแปด Let's read นี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวฟาร์มสตรอเบอรี่กันค่ะนะคะ ดูว่าเด็กพวกนี้เขาไปเก็บสตรอเบอรี่กันแล้วเขาเอาสตรอเบอรี่ไปทำอะไรกันค่ะ
Then read again. A trip to the strawberry farm.
Last weekend, I went to a strawberry farm with my family. We picked a lot of ripe, red strawberries. I was picking strawberries in one row. My brother and my parents were in the next row. I was watching my brother. Sometimes he was picking strawberries, but usually he was eating them. We took them home and made strawberry jam and strawberry ice cream. It was fun.
ค่ะ เดี๋ยวเรามาแปลนะคะ A trip to the strawberry farm กันนะคะ การท่องเที่ยวนะคะที่ฟาร์มสตรอเบอรี่นั่นเอง เขาบอกว่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ฉันไปที่สตรอเบอรี่ฟาร์มนะคะ กับครอบครัวของฉันนะคะ พวกเรานะคะเก็บนะคะสตรอเบอรี่ที่สุกแล้วนะคะจำนวนมากเลย แล้วเขาก็บอกว่านะคะ ฉันเนี่ยกำลังเก็บสตรอเบอรี่อยู่ในหนึ่งแถว ส่วนน้องชายแล้วก็พ่อกับแม่เนี่ยก็อยู่ในแถวถัดไป ฉันกำลังมองน้องชายของฉันบางครั้งนะคะ เขาก็กำลังเก็บสตรอเบอรี่ แต่นะคะเขามักจะกินมันไปด้วยนั่นเอง ต่อมานะคะเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยนำสตรอเบอรี่จำนวนมากเนี่ยกลับบ้านนะคะ เพื่อที่จะทำแยมสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ไอศครีมสตรอเบอรี่นั่นเองนะคะ มันสนุกมากๆเลยนะคะ เด็กผู้หญิงที่อยู่ตรงรูปทางด้านซ้ายมือเนี่ยเขาเขียนไว้นั่นเองค่ะค่ะครูเจญ่าก็ขอสั่งการบ้านนะคะ ในหนังสือเรียนนะลูก หน้า ยี่สิบหก ข้อ B ค่ะ Ask and Answer นะคะ เขียนประโยคนะคะ ถามตอบนะคะ ลงสมุดนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งมาทาง Google Classroom นะคะ เด็กๆ ของสัปดาห์หน้าคือวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ การบ้านง่ายๆนะคะ ถ้าทำเองได้ก็ทำ แต่ถ้าเกิดทำไม่ได้ เปิดคลิปครูเจญ่าดูได้เลยค่ะค่ะ วันนี้ครูเจญ่าก็ขอจบคลิปที่สามของยูนิตที่สามไว้เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้พาไปเที่ยวนะคะ Strawberry Farm แล้วนะคะ อยากให้นักเรียนนะคะ กลับไปอ่านใหม่ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในชั่วโมงซูมค่ะ วันนี้นะคะเที่ยวทิปกันไปก่อนนะคะ ช่วงนี้ช่วงโควิดนะคะ Stay home นะคะ Study from home Work from home กันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ